สวัสดีครับกระผมชื่อนายณัฐภัทร แก้วเมืองรหัสนักศึกษา หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับวิธีลำดับขั้นตอนการสอน ในพละศึกษานะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นไงบ้างครับ หลังจากเรียนวิชาอะไรเมื่อกี้ โอเค เป็นไงบ้างเดินทางมาเหนื่อยไหมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเรียนวิชาของพละศึกษานะครับของครูนะครับเอาทั้งหมดตั้งกระเป๋านะครับ แล้วก็จัดแถวตอนนะครับทั้งหมดหกแถวด้วยกันนะครับ โอเคจัดแถวใช่ไหมเดี๋ยวครูจะ ตรวจเครื่องแต่งกายนะครับ ก่อนที่จะเราไปปฏิบัติกิจกรรมเกี่ยวกับพละศึกษานะครับ โอเค เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยดีทุกคนนะครับ
มีนักเรียนคนไหนที่มีอาการป่วยบ้างครับ แจ้งครูได้นะครับ ไม่มีนะครับ นั้นเราเริ่มกันเลยครับ
ให้พวกเรา ตั้งสติให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับครูจะขอตัวแทนนะครับหนึ่งคนนะครับ เพื่อมานำเพื่อนวอร์มอัพร่างกายนะครับ มีไหมมีไหมโอเค ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ดูครูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เราจะกระโดดตบยี่สิบครั้งนะครับ เริ่มครับ ได้เลย โอเค ครบแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กระโดดตบใต้ขายี่สิบครั้งครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยใช่ไหมโอเคครับหลังจากที่เรายืดเหยียดร่างกายกันมาแล้วนะครับครูจะมาสอนวันนี้นะครับครูจะมาสอนการวิ่งไปด้านหน้าวิ่งไปด้านหลัง และก็การสไลด์ไปด้านข้างนะครับ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะครับ วิ่งไปด้านหน้านะครับคือการยกเท้านะครับ เท้าก้าวหนึ่งก้าวนะครับ แล้วก็ก้าวที่สองนะครับ ก็ก้าวไปมากกว่าก้าวแรกนะครับ วิ่งไปด้านหน้านะครับ เออนะครับดูตัวอย่างนะครับ วิ่งไปด้านหน้านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการวิ่งไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับการวิ่งไปด้านหน้าเลยครับเดี๋ยวเราจะก้าวนะครับ เท้าถอยหลังนะครับ อันนี้ครับ เเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ การวิ่งถอยหลังนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับ เป็นการสไลด์ไปด้านข้างนะครับ หรือการวิ่งไปด้านข้างนะครับ ก็จะต้องเอาเท้านะครับสมมติว่าเราจะสไลด์ไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเอาเท้าซ้ายนะครับ ไปก่อนนะครับ แล้วก็เท้าขวาซ้ายขวานะครับ ถ้าเราวิ่งไปด้านขวาก็ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับ ดูตัวอย่างครับไปด้านซ้ายนะครับ สไลด์นะครับ ด้านขวาก็ขวาครับ ซ้ายครับ ขวาครับ โอเค มีใครสงสัยไหมเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนมาครับ มาสาธิตให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เหลือดูสักสองสามคนนะครับ เชิญนะครับเด็กชาย เอ นะครับเด็กชาย บี ด้านนี้นะครับโอเค มีเข้าใจไหมครับที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่ครับแล้วก็ที่เพื่อนมาสาธิตด้านหน้านะครับโอเคหวังว่าเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับทั้งหมดนะครับหาพื้นที่ว่างเป็นของตนเองนะครับ ที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ในบริเวณ ของยิมเหล่านี้นะครับหาพื้นที่ว่างครับอย่างน้อยก็สองช่วงช่วงแขนนะครับกางมือออกนะครับ และครูจะให้พวกเรานะครับ หาพื้นที่ว่างในการวิ่งไปด้านหน้าวิ่งไปถอยหลัง หรือว่าวิ่งไปด้านข้างนะครับโดยครูจะให้สัญญาณนกหวีดนะครับถ้าครูให้สัญญาณนกหวีด ก็ครูจะให้วิ่งไปด้านหน้านะครับถ้าให้สัญญาณนกหวีด สองครั้งนะครับเพราะว่าเราวิ่งวิ่งวิ่งกลับหลังนะครับ วิ่งถอยหลังนะครับ แล้วก็ถ้าครูเป่านกหวีดสามครั้งนะครับให้เราสไลด์ไปนะครับตามทิศทางไหนก็ได้ซ้ายขวาก็ได้หมดนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับ ฟังสัญญาณนกหวีดจากครูนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้าง หลังจากที่ครูให้ฝึกแล้วก็ให้เล่นเกมต่างๆนะครับเออต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะท้ายคาบแล้วโอเคเหลืออีกประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับครูจะให้เรานั่งก่อนครับนั่งแล้วก็ยืดนะครับพวกเราครูจะให้พวกเรายืดตามสบายเลยครับแล้วแต่เลยนะครับ ยืดตามสบายเลย ยืดแขน ยืดขายืดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ อ่ามีใครนะครับจะวันนี้ครูขอตัวแทนดีกว่า สรุปได้บ้างว่าอ่าครูสอนเรื่องอะไรไปมีไหมครับโอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวครูสรุปให้ก็ได้นะครับครูเข้าใจว่าพวกเราเหนื่อยนะครับในการทำกิจกรรมวันนี้ วันนี้นะครับที่ครูสอนไปก็คือทักษะนะครับการวิ่งไปด้านหน้า การวิ่งไปด้านหลัง และก็การสไลด์ไปด้านหน้านะครับ เพื่อวิ่งนะครับวิ่งวิ่งสามารถวิ่งวิ่งไปไหนได้บ้าง เราสามารถวิ่งได้หมดเลยนะครับ วิ่งไปหน้าถอยหลังหรือว่า สไลด์ไปด้านข้างนะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับก็ง่ายๆนะครับ ถ้าไปหน้าก็ก้าวก้าวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเพิ่มความเร็วนะครับ ส่วนวิ่งถอยหลังก็เหมือนเดิมไปข้างหน้าครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากข้างหน้าเป็นข้างหลังนะครับ ส่วนการสไลด์นะครับ ก็เป็นการซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ สไลด์ไปทางไหนก็ ขาด้านนั้นก้าวไปก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มีใครสงสัยหรือว่ามีใครอยากสอบถามอะไรครูบ้างครับ โอเคไม่มีนะครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะครับ ไปพักไปก่อนนะครับ นี่เหลือเวลาสามนาทีแล้ว ให้พวกเราพักแล้วก็เพื่อที่จะไปเรียนวิชาอื่นนะครับ ไปล้างหน้าไป ไปล้างหน้าล้างตานะครับล้างมือด้วยนะครับ โอเคครับหัวหน้าชั้นเชิญเลยครับ ถ้ามีอะไรแล้ววันนี้ โอเค ขอบคุณครับนักเรียน
นี่นะครับจบแล้วนะครับสำหรับ ลำดับขั้นตอนในการสอนวิชาพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ